อ่า ผมมีอยู่เรื่องหนึ่ง
มาครับ
ครับ
พอจะเล่าได้ไหม
มา
เมื่อกี้พูดถึงซินแสเนาะ
ครับ
<laughs>
มาครับคุณซินแสครับว่าไงครับ
ใช่ครับ
คือผมเคยไปรับตรวจ ตรวจงานบ้านเป็น consult ให้กับลูกค้ารายหนึ่ง ม ขอไม่ ไม่ ไม่เปิดเผยชื่อแล้วกัน
<laughs> อย่าเปิดเผยเลยคุณ
แก <chuckles> อ่า แก แกนำซินแสมาครับ ท่านแรกบอกว่า "อืม ครัวเนี่ยมันเป็นท้องมังกรนะ ถ้าคุณอยากให้บ้านเนี่ยมีมงคล ท้องอะต้องใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะ ซินแสอยากจะแนะนำให้ว่า ปรับลดพื้นห้องครัวลง เดิน เดินลงจาก
หึ
อ่า บ้าน เดินลงบันไดสัก สาม ขั้น สาม ขั้นก็ประมาณ
อืม
หก หกสิบ เซนนะครับ ลูกตั้ง
อืม
ลูกตั้งของบันไดมันก็คือประมาณ ยี่สิบ เซนนะ อ่า
อืม
ลดลง หกสิบ เซน ตรงห้องครัวและห้องกินข้าว เออ เนี่ย กินข้าวที่นี่ ที่นี่คือท้องมังกร มังกรอิ่ม มังกรมีท้องใหญ่ เนี่ย
อืม
บารมีอำนาจมงคลจะอยู่ตรงนี้เยอะเว้ย
อืม
อืออือฮึ
โอเค ผมก็ไปตรวจทีแรก อา อ๋อ ล ลูกค้าสั่งลดเหรอ โอเค ก็ผมก็ดูโครงสร้าง อ่า อืม ๆ ก็ ก็ลดได้แหละ ก็ลดไป ก็แก้แบบ แล้วก็ให้วิศวกรเซ็นรับรองมาด้วยนะ ความแข็งรงแข็งแรง โอเค ผ่านไปอีกเดือนหนึ่ง แกพาซินแสอีกคนมาที่บ้านเว้ย
อ่าฮะ
ซิน ซินแส สอง บอกว่า "อืม ตรงเนี้ยมันเป็นหัวกับปากมังกรนะ ทำไมอยู่ต่ำล่ะ ไม่อยากให้มังกรกิน กินโชคกินลาภ เก็บ ท ทรัพย์สินบารมีเหรอ" ผมก็เริ่มเอะใจแล้ว ตกลงตรงนี้มันท้องหรือมันปาก
อ้าว
ผมผม ผมก็ไม่ถาม ผมก็ไม่พูด ปล่อย ปล่อยเขาพูดไป "เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือหัวมังกร พี่ต้องยกครัวให้สูง พี่ต้องนั่ง <chuckles> พี่ต้องเดินบันไดขึ้นไปกินข้าวเว้ย เดินบันได สาม ขั้น ขึ้นเป็นแท่นอะ เหมือนเป็นแท่นอยู่กลางบ้านเว้ยคุณ คุณต้องเดินขึ้นที่สูงอะ หัวก็จะเกือบชนเพดานอยู่แล้ว ก็ไปนั่งกินข้าวบนนั้นเว้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ทำกับข้าวกันอยู่ตรงนั้น
<chuckles>
เนี่ย หัวมังกร
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โคตรเท่
Alright
<chuckles>
Alright ตก
สรุ สรุปนะครับ
กูเหลือจะเชื่อ
สรุปโครงการนี้เจ้าของบ้านหมดไป สี่แสน จ้างซินแสเอ หนึ่งแสน จ้างซินแสบี หนึ่งแสน ค่ายกพื้นต่ำ อา ค่า ค่าทำพื้นให้ต่ำก่อน อ่า ประมาณ เจ็ดหมื่นห้า แล้วค่ากดพื้นให้ต่ำลงไปอีกก็ตีว่า
อะฮะ
เอ่อ เท่าไรวะ ผมจำไม่ได้ สามหมื่น
โอ้
แล้วกันอะ เออ
เออ
แล้วผลสุดท้ายนะครับ ปรับพื้นครัวเสมอพื้นบ้านตามบ้านปกติอีกประมาณห้าพันกว่าบาท
อา
อา
ครับหมดไปสี่แสนเพื่อให้ได้พื้นบ้านเรียบๆเหมือนเดิมตามแบบเดิม ครับ
<chuckles> เพ เพตรงจบที่แบบ ได้พื้นบ้านเรียบ
อะไรวะเนี่ย
ๆ เท่าเดิม ห้าแสน
ตกลง ค่าสี่แสนนี่คือค่าพิสูจน์อ่าอนาโตมีมังกรครับ
ครับ
เราไม่รู้ว่าตรงนี้มัน
Anatomy มังกร
มันมันหัวหรือมันท้องกันแน่
อา
ก็ประมาณนี้คุณ
อ่าก็
ว้าว
ความสบายใจของเจ้าของบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่อะนะก็
ก็
เขาอยากได้แบบไหนก็ตามนั้นแหละครับ
ก็ครับ
เขาอยาก
ก็เออ
เขาอยากให้มันหัวมงกุฎหรือท้ายจะเป็นมังกรอันนี้ก็แล้วแต่ของเขา ก็บางคนเชื่อมันก็ได้ผลก็เออก็ก็คงมัน ไม่มีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ดังนั้นเราก็ทำได้แค่เออกูก็ไม่เชื่อแต่กูก็ไม่ลบหลู่อย่างนึงก็ไม่ใช่เงินกูเงินเขา ประมาณนี้
ใช่ๆ ๆ คือถ้าผู้ใหญ่เขาจ่ายเงินแล้วสบายใจ
อืม
ถือว่าจบนะครับ
ใช่ครับ ก็บางทีก็ได้แค่ปล่อยปล่อยไปแล้วแบบว่า <laughs> คุณอาจจะต้องไปเสียค่าเบี้ยบ้ายรายทางกับ อ่าการพิสูจน์อนาโตมีมังกร
<chuckles> มีมังกร
ไม่หรอกมันมันก็จะก็ผู้ใหญ่เขาก็เชื่อก็ปล่อยเขาเชื่อไปประมาณนี้ถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องการเงินก็ก็ก็จัดการไป
แบบ
ก็น่าจะได้แหละ
ก็แบบ ก็ ก็ เอ่อ ตาม ตามนั้นแหละคุณ แต่ก็ถ้าแวะ ๆ หน่อยก็ เออ ไอ้ ไอ้ ส ตำราฮวงจุ้ยมันมีหลายเจ้าจริง
เออแล้วบางเจ้ากูบางทีกูก็อยากเจอแบบซินแส battle อยู่เหมือนกันนะ
ซินแส แพตเทิร์น
<chuckles> คือ คือ โทษนะคุณ คือถ้าคุณมีเงินเหลือ จริงไม่สิ ถ้าบอกถ้าเรามีเงินเหลือมากพอ จริง ๆ ควรทำเรียลลิตีโชว์แล้วเป็นซินแส battle มากเลยอะ
อืม
โคตรมัน
ใช่
อ อารมณ์แบบมาดิไซน์แรกมาร้านตอนแรกขายได้อย่างงี้ปุ๊บ ขอเชิญซินแสท่านแรกครับ ปึ้ง คนแรกว่างี้ไหมครับ อ่า คนที่ สอง ว่างี้ไหมครับ แล้วแม่ง เป็นเรียลลิตีที่แบบ อะ มึงทำเลย สาม ร้าน โลเคชันโซนเดียวกัน
<laughs> อยากให้เฮียป่ะ
ครับ
อะฮะ
เอานักการตลาดมาสู้กับซินแสอีกคนหนึ่ง
โอ้
<laughs>
<laughs>
โทษ โทษนะคุณ Shark Tank but Shark Tank but ซินแส
คือมี <laughs> มึงลองคิดดูรายการ Shark Tank ปรากฏว่าแบบ อ่า สมมุตินะเป็น <laughs> ชักหมู ชักอาร์ม และ Shark ซินแส Shark ซินแสมองหน้าปุ๊บไม่ถามก่อนเลย Shark ซินแสดูอืมโงเห้งคุณไม่ค่อยดีนะผมไม่ขอเข้าร่วมโปรเจกต์นี้
<laughs> อะไรวะเนี่ย
<chuckles> แล้ว แล้วก็ปิดไฟทันทีนะ ปึ้ง
<laughs>
เฮ้ย ยังไม่ได้เสนออะไรเลยนะ
ไม่
ไม่
หน้าผาก
คิวแบบนี้เก็บเงินไม่อยู่ <chuckles>
ปากแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะไปมีเรื่องกับคนอื่นหน้าผากคุณแคบแบบเนี้ยไม่มีบุญบารมีไม่มีความร่ำความรวย แล้วก็ด้วยลักษณะคอแบบคุณเนี่ยผมว่าไม่ work และตำแหน่งไฟตรงนั้นอ่ะไปจีออกด้วยนะ <laughs> กูอยากเห็นว่าเลย
เย้ <chuckles>
กูอยากเห็นว่าเลยที่แส pattern แล้วก็มีอะไรนะมีนักการตลาดมาอีกหนึ่งคนมาดูหน่อยสิว่าพลังแห่งเศรษฐศาสตร์เมื่อปะทะกับพลังแห่งสินแสแล้วใครกันจะคว้าชัยไปในศึกครั้งนี้สินแสปะทะ marketing
แม่ง
คือคุณต้องแจกนวม
คุณทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้เปล่า
ต้องแจกนวมก่อนเปล่า?
แม่แม่มันต้องเฮียสู้อะไรคนหนึ่งถือลูกเอ่อถืออะไรนะ MacBook อีกคนหนึ่งถือลูกคิดไอ้เฮียถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดสินแสชนะเนี่ยกู กูเชื่อกูยอมเชื่อแล้วกัน
เชี่ย
เชี่ยแม่งโคตร
Index มีอยู่จริงว่ะ วิทย์ปะทะเวทเนี่ย
<laughs>
<laughs> กูอยากชอบเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ๊ย ตาย ๆ ๆ
Index versus เลียวกัน
<chuckles>
<laughs> เออ Index vs เร็วกัน <chuckles> แม่งเอ้ย
อ้าว เปิดเพลงแล้ว <chuckles>
<laughs>
ยิงแม่งเลย <chuckles>
นี่แหละครับ วิทย์เวทมีอยู่จริง
โอ้
ตึ๊ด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 
<laughs>
<laughs>
Only my ซินแส <chuckles>
<laughs>
Only my ซินแส
โคตรเหี้ยเลย <laughs>
ไอ้
โอ๊ย
ไอ้สัน
โอ๊ยมีอะไร มี มีคนทำจริงนี่แม่งก็น่าดูนะ ปั่นฉิ
<laughs>
นี่
บหาย
ไม่ได้ดีดเหรียญร้อยเยนใช่ไหมอันเนี้ยดีดลูกประคำใช่ไหม
เออ ดีรู้คำ <laughs>
เชื่อผมว่ามันดูน่าจะ work นะเว้ยคือถ้าเกิดมีใครจัดเนี่ย <laughs> กูรอดู
<chuckles> จริงนะ คือ คือ Shark Tank ปกติแม่งก็แบบมีความ <tsk> มัน ๆ อยู่เบอร์หนึ่งอะ แล้วอันนี้คือแบบ มัน มัน cool มากเลยนะที่แบบเริ่มมาปุ๊บเดินมายังไม่ได้หยิบ product อะไร แล้วแม่ง ผมออก ผมไม่เอา
โหงวเฮ้งคุณไม่ได้
โหงวเฮ้งคุณไม่ได้ ไอ้เหี้ย อีคน อีคนมาออก
<laughs>
ไม่ อีคนมาออกรายการก็จะมีความแบบ ไอ้สัส
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
present กูดีเปล่าวะ เออ แม่งยังไม่ทันทำอะไรเลย present กูจะดีพอเปล่าวะ แม่งเริ่มมาแล้วแม่ง cancel กูเลยอะ
แม่งเอ้ย
เออ
เชี่ย พอพูดถึงซินแสแล้วผมนึกถึงเรื่องเล่าของรุ่นพี่ผมเลยว่ะ
อะไรอ่ะ
ตายห่าแล้ว <chuckles> คือ
ฮ่า
คือ
ลิ้นชักคุณจงเปิดออกมาซะ
<laughs> เขา เขาอยากจะแต่งงานครับผม อืม แล้วที่ แล้วเขาก็คุยกับ เอ่อ เอ่อ ว่าที่ภรรยาของเขาว่า โอเค ที่รัก เราจะแต่งกันวันนี้นะ เป็นวันที่เราทั้งคู่สะดวก อ่า ที่บ้านเดินมา ไม่ให้ เอ้า
What?
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ได้ ไปถามซินแสก่อนว่าแต่งวันไหนดี เฮ้ย ได้เหรอ ได้
ได้แหละ
ต้องไป
ได้แหละ
ต้องมงคล ไม่ได้ เขาก็เลย เอ่อ ที่บ้านก็เลยให้โพยซินแสมานะครับผม ไม่ได้ให้เป็น Google Map นะ ให้เป็น
โอ้ย
literally โพย
นึก นึกออกเลย
<laughs>
นึกออกเลยอะ
เป็นแบบกระดาษยับยับเก่าๆอ่ะ
อ่าฮะ
ไปที่นี่ <laughs> เขาก็มันที่ไหนวะน่ะ แล้วคุณคิดว่าคนแก่ที่พยายามจะละอธิบายว่าที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะ ในความทรงจำเขาเมื่อสิบปีที่แล้ว หรือกี่ปีก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
รุ่นพี่ผมก็ อ่ะ ไปก็ได้วะ เพื่อความสบายใจของผู้ใหญ่
อ่า
อ่ะ ก็ ก็ขับรถไป
ครับ keyword ที่ดี
ก็ขับ ขับ ขับไปกับว่าที่ภรรยาเขาขับ ใช่ที่นี่หรือเปล่าวะ แม่งเหมือนอยู่ท่ามกลางป่าเขาอ่ะ แล้วก็จะมีบันไดชันๆขึ้นไปแบบสุดลูกหูลูกตา
อืม
เขาก็ เออ ถ้าตามโพยแล้วก็คงเป็นที่นี่แหละมั้ง เออ เขาก็เดินขึ้นไปกับภรรยาเขา เดินเดินเดินไกลมาก ชันมาก เหนื่อยมาก เดินขึ้นไปถึงสิ่งที่น่าจะเป็นเหมือนสำนักสินแส
น่าจะเป็นเหมือนด้วยนะ
กำลังจะเดินเข้าไป <coughs> เอ่อ ผมขอเรียกสิ่งนี้ว่า การเดียนแล้วกัน มีการเดียนเดินออกมา
แป๊บหนึ่ง guardian ที่ว่าหมายถึงอ่ากูไม่แน่ใจว่า guardian ที่ว่าเนี่ยหมายถึงอ่าเจ้าที่หรือหมายถึงอะไรวะคุณ
เหมือนลูกศิษย์อาจารย์น่ะ
<clears throat> เอ่อ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่การการ
เออ
การ การการ
อ๋อ
การถามแบบ Guardian Human Humanoid หรือ Spiritual
เบลเซอร์ เบลเซอร์เบลเซอร์อ่าประมาณ
<chuckles>
อ่า
นี้
เดินมา ยังไม่ทันพูดอะไรเลย ยังไม่ทันแนะนำตัว ยังไม่ได้สวัสดี คุณกลับไปซะเถอะ
เจ็ด
วันนี้อาจารย์ไม่เจอคุณ เอ้ย คุณไม่เจออาจารย์วันนี้หรอก ฮะ มึงจะบ้าเหรอกูเดินมาตั้งไกล ขับรถมาตั้งไกลนะเว้ย คุณยังไม่พร้อมเจออาจารย์ กลับไปเถอะครับ <laughs> ให้เข้าไปไม่ได้
กูไม่แน่ใจว่า
<laughs>
ไอ้ guardian ไอ้ไอ้ยามไอ้คนเฝ้าสำนักคนนั้นอ่ะมันพูดแบบนี้หรือพอออกมาจากปากไอเนียแล้วแม่งดูเบียวชิบหายเลย
<laughs>
<chuckles> อ่า ผมมั่นใจว่าแบบหลัง
แล้วก็ ถ้าถ้าจะให้วิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์นะ การพูดแบบนี้แปลว่าอ๋ออาจารย์ไม่อยู่
ใช่ <laughs> ไม่ไม่จริงเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆถ้าคุณจะพูดเบียวกว่านี้คุณต้องพูดด้วยเสียงเกนโดเว้ย
เขาก็
อ่า
<chuckles>
ถ้าไม่สะดวกมานี่ก็กลับไปซะขยับแว่น
เขาก็เลยต้องกลับไปนะครับ
อ่าฮะ
กลับไปแล้วบอก ม้า ไม่ไปแล้วนะ ไปแล้วโดนไล่กลับมาเนี่ย
อืม
ความพยายามของแกมีแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย
<laughs>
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 โอ้ย
โอเคเป็นข้อหลังแล้วล่ะออกมาจากปากมันเนี่ยแหละ
<chuckles> ใช่ที่ที่ขำเมื่อกี้คือแบบพอออกมาจากปากคุณเนี่ย
ก็เลยต้องไปอีกรอบครับ สสิริ สิริรวมที่เขาไปเนี่ย สามรอบ ได้เจอตอนรอบที่สาม
อ่าฮะ
อืม
อ่า
แล้วเขาก็เหมือนเข้าไปถามว่า อาจารย์ครับ แบบผมมาหาอาจารย์สองครั้งแล้วนะ นี่ครั้งที่สาม สองรอบนั้นเกิดอะไรขึ้น ทำไมเข้าไม่ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถามด้วยความสงสัยนึกออกไหม
อืม
เอ่อ สิ่งที่อาจารย์คือบอกก็คือ มันยังไม่ถึงวันที่เราต้องเจอกัน
เยเด้
คลาสสิก
แล้วก็แบบมาทำอะไรอ่ะ อ๋อ จะ จะแต่งงานครับ มา มาขอ มาขอเลิกขอชัยในการแต่ง แกก็ อ๋อ เหรอ แล้วก็แกก็เดินออกไป มองดินฟ้าอากาศแล้วก็เดินกลับมา เอาวันนี้
ฮะเดี๋ยว
ฮะ
ไม่ไม่หมายถึง
คือผมไม่มั่นใจว่าโปรเซสระหว่างนั้นมันมีอะไรบ้าง เพราะเขาเล่าข้ามไง
อ่าหมายถึงจะชี้เอาวันนี้คือชี้วันใช่ไหมไม่ใช่วันนี้แบบ
แต่ว่าแต่ว่า เออ
today
ไม่ไม่ไม่ชี้วัน ชี้วัน
อ๋อ
โอโอเคไอโอ
โอเคโอเคโอเค
อ่า
เค
โอเคโอเคโอเค
ชี้ชี้วัน พอ พอชี้เสร็จปุ๊บก็แบบ มันจะเป็นวันที่ฟ้าเปิด แล้วฝนตก
ฮะ
เลิกดี ตอนเช้า
What
ตอนเช้าจะฟ้าเปิดแล้วฝนตก ชำระล้างทุกอย่าง และแต่ง และแต่งวันนั้น ตอนเช้าจะลำบาก แต่ตอนบ่ายแดดออกสบายมาก เอาวันนี้เลย แล้วพี่ผมก็ถือโพยที่เป็นกระดาษยับๆของซินแส
อ่า
แล้วก็ขับรถกลับบ้าน แล้วก็บอกว่า มาเนี่ยวันนี้ ค่อยมาวันนี้ ไม่สะดวกเลย ไม่มีใครสะดวกเลย เอาวันนี้แหละ <laughs> ไม่สะดวกก็ได้สะดวกจะแต่งไม่งาน ก็เลยต้องตามซินแส ตามที่บ้าน แล้วคนที่เชื่อคือทั้งสองฝั่งนึกออกไหม
โอ้
อ่านึกออก
เฉียด
อ่า this gonna be a while <chuckles>
Surprisingly ตอนตีห้าฝนตกครับ
อ่าฮะ
หืม
โอ้โห
ใช่ครับ
ดังซินแสว่าไว้
เออ
<laughs>
เฮ้ย รุ่นพี่ผมช็อกจริงนะแบบ เฮ้ยบ้านะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วมันก็หยุดตกตอนแบบช่วงแบบ หกโมงเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วเชี่ย แม่งเป็นตามที่ซินแสพูดเลยแต่เขาไม่ได้พูดออกมานะ
อืม
อ่าฮะ
คนที่ออกมาพูดแทนซินแสคือใครรู้ไหมครับ
คุณแม่
ใช่ครับ ล่ะ <laughs>
อืม
เชื่อหรือยัง
ประกาศชัยชนะว่ะ
<chuckles>
ประกาศเออ
เออใช่
ประกาศชัยชนะอะ
ประกาศชัยชนะ
โอ้
<laughs> คือมันก็เลยแบบ รุ่นพี่ผมก็เลยแบบ จากจิตใจที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อเรื่องเนี้ยก็เริ่มแบบ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วแบบเฮ้ย หรือมันจริงวะ
<chuckles>
ใช่ฮะแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยกลับไปอีกนะแค่แบบ
<laughs> โอเค
แค่แบบเป็นเรื่องเล่าเออมันก็มันก็มีความน่ากลัวแบบนี้เหมือนกัน
อือฮึ
อืม
เออแต่ก็แต่ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เชี่ย ฟังแล้วก็ขนลุกแทน
เออแต่แบบ คือในงานแต่งเขาผมก็ไปไงซึ่งแบบเออมันตกจริงๆอ่ะก็เลยแบบเฮ้ย
อืม
บ้านะ
ก็
เป็นไปไม่ได้
ก็คง อืม
โอ้ อืม ก็ ก็นั่นแหละคุณ จริง ๆ เรื่องดวงก็ไม่ เรื่องดวงก็ เอ่อ หมายถึงเรื่องดูดวงแบบโอ๋ออนะ ก็
อืม
ก็ไม่ได้ไกลตัวมนุษย์เราขนาดนั้นแหละ
อืม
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 คิดว่าน่าจะประมาณนั้น
อืม
ละมั้งนะ
แหละ
ละมั้งนะ
ละมั้งนะแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นได้แหละ ตอนแรกกูว่ากูกะว่ากูจะเล่าสั้นๆที่ผ่านมาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีห้าสิบวินาทีนี้